ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเมาท์ทูเมาท์
ตั๊กแตนพร้อมจะสู้หลังพบซีสต์และเชื้อก่อมะเร็งในมดลูก ถือว่าเพิ่งจะประกาศข่าวดีไปไม่นานเนาะสำหรับคุณตั๊กแตนนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เรียกว่า เอ่อเขาเนี่ยก็มีการ เรียกเหมือนไปโพสต์ใน Facebook อะคุณ และแฟนๆเนี่ยก็ช็อกอีกหนึ่งระลอกเหมือนกัน
อืม เหมือนเขาไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนเขาไปตรวจมา
มะเร็งมดลูกเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วมะเร็งปากมดลูกนะคะ
คือ คือคุณสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิงเนี่ย
อืม
พี่สังเกตดูแล้ว เป็นบ่อยมาก
อืม
เป็นเยอะมากนะเป็นเป็นโรค
ถือว่า ค่อนข้างจะพบเจอได้เยอะ
เป็นโรคแรก
นะคะ
ๆ เลยที่ผู้หญิงเจอ
อืม
มะเร็งต่างๆ นานาเนี่ย
นี่เขาบอกว่าพี่ตั๊กแตนนะคะทำบรรดาแฟนคลับช็อกนะคะ
อืม
หลังจากที่พี่เขาเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ ลงไปผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนั่นเองนะคะ กับ Facebook ตั๊กแตนชลดานะคะคุณบอกว่าเอ๊ะ
อืม
คือเขาก็แบบเหมือนโพสต์ว่าเออขอแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้เนี่ยแตนเนี่ยไปตรวจนะคะ พบเจอซีสต์ที่อยู่ในมดลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเชื้อ เอช พี วี นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้นั่นเองอืม
เป็นโรคนี้แล้วก็เชื้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะไม่สามารถมีลูกได้
ใช
ไม่สามารถมีน้องได้
่ ค่ะอืม
นะฮะ ก็อยู่ในช่วงของการรักษาตัวนะฮะ ตอนนี้คุณตั๊กแตนบอกว่า ยังใจสู้นะ
ใจสู้ใจสู้
บอกไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีความสุขกับการใช้ชีวิตครอบครัวมาก
ใช
แถ่มยังมีกำลังใจดีอีกด้วยนะครับ เราไปดูข้อความที่คุณตั๊กแตนโพสต์กันหน่อยไหมอยู่
ค่ะ ค่ะข้อความนะคะ พี่เขาก็ได้เขียนว่าวันนี้ไปหาหมอตรวจเจอซีสต์ในมดลูก
อืม
แล้วก็มีเชื้อ เอช พี วี นะคะ วันนี้ก็เลยต้องฉีดยา แล้วก็วัคซีน แล้วก็ทำการตรวจมดลูกทุกๆหกเดือน แล้วก็ต้องตรวจตลอดชีวิตเลย ที่สำคัญคุณหมอเนี่ยไม่ให้มีลูกในช่วงของการรักษาตัวค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม พี่ไม่กลัวหรอกนะคะ สุดท้ายแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยก็ต้องตายอยู่ดีจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง
อืม อืม
ทุกวันนี้มีความสุขกับการใช้ชีวิต ครอบครัวมาก แล้วก็ตั้งใจทำงาน หาเงินสร้างความสุขให้กับตัวเองและครอบครัว แล้วก็เอาเงินเนี่ยมารักษาตัวเองด้วย และก็ดูแลบุพการีไปพร้อมๆกันค่ะ กำลังใจดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สู้โว้ยนี่เขาก็พิมพ์อย่างนี้มานะคะ
โอเค ดีแล้วเป็นกำลังใจ
อืม
กำลังใจตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ต่อให้กำลังใจต่างๆนานาจากคนรอบข้าง แต่ตัวเองไม่มีกำลังใจที่จะเปิดใจยอมรับกำลังใจจากคนอื่นเนี่ย
อืม
ต่อให้เยอะขนาดไหนเนี่ย มันก็ทรุดนะ มันก็ไม่สู้นะ
ถูก ต้อง ๆ นะคะ
เราต้องสร้างกำลังใจจากตัวเราเองก่อนสร้างพลังจากข้างในของเรานะครับให้คนอื่นเขาเห็นว่า
อืม อืม
เฮ้ย เราเข้มแข็งจริงๆนะคนอื่นก็จะทำไม
อืม
ส่งกำลังใจมาถึงเราได้
ถูก ต้อง ๆ นะคะเรียกว่า
อืม
จิตใจยังไงก็สำคัญที่สุดนะคะ ถึงบอกว่ายังไงก็แบบ ถ้าเกิดว่าร่างกายมันแบบมันอ่อนแอ แต่ว่าใจสู้เนี่ย อาการมันจะดีขึ้นเร็วนะ
อืม
แตกต่างกันกับการที่แบบคนใจไม่สู้ แต่ว่าร่างกายสู้เนี่ย มันก็ไปด้วยกันไม่ได้
พี่เคยอ่าน
นะ
เอ่อ หนังสืออะไรหลาย ๆ เรื่องราวว่า
ค่ะ
การรับประทานอาหารก็มีส่วนในการที่ทำ ทำให้เกิดการเป็นมะเร็งได้
เป็นซีสต์ เป็นมะเร็ง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเลือกทานนิดหนึ่ง
ใช่
ประเภทอาหารแบบว่า
ของมันของทอดหรือว่าอะไรที่มันแบบไม่ไหม้เนาะ
ของมันของทอดของปิ้งที่มันแบบว่าไม่ไหม้อะไรเงี้ยอย่าไปทาน
อืม ๆ ๆ
ปกติเนี่ยพี่จะไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์เลย
อืมค่ะ
นะฮะ เพราะว่าพี่จะทานเจ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
เจ อืม เจเพส
<chuckles>
<laughs> จะบ้าเหรอ อันนั้นไม่ใช่ผักไม่ใช่อะไร อันนั้นมันกางเกงใน
ค่ะ เจเพชรคิดได้ไงอะ
<laughs> คนบ้าอะไรกินกางเกงในล่ะ คุณนี่
<chuckles> เออ นะยังไงก็ เอ่อ แฟนๆของพี่ตั๊กแตนก็สามารถเข้าไปนะคะ ร่วมให้กำลังใจกันได้ไม่ว่าจะผ่านทาง Instagram ของพี่ตั๊กแตน หรือว่าผ่านทาง Facebook ของคุณตั๊กแตนก็แล้วกันเนาะ ยังไงก็เชื่อได้ว่าพี่ตั๊กแตนเนี่ยสู้อยู่แล้วอืม
สู้แน่นอนนะฮะ เป็นกำลังใจให้พี่ตั๊กแตนนะฮะ เอาล่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปพักฟังเพลงกันนะฮะ สามเพลงของเรา
ได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย เตรียมตัวกันให้ดี
อืม ทำไมอ่ะ
เซอร์ไพรส์ไหม ข่าวนี้เซอร์ไพรส์ไหม
ก็ ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะมันมีมาสักพักหนึ่งแล้วเออ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าก็ถือว่าออกตัวแรงเหมือนกันกับข่าวนี้
อ้าวแรงชัดเจนสิชัดเจนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามา
อ่ะชัดเจนชัดเจนนะคะ
อ่า เมาส์ข่าวนี้กันนะฮะ ตอนนี้เราอยากเลือกเพลงนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณตั๊กแตนชลดานะฮะ
ค่ะ
เป็นเพลงของคุณคริสตี้กิฟสันนะฮะ กับเพลงที่มีชื่อว่าอย่ายอมแพ้ครับ
ตามมาด้วยอีกหนึ่งเพลงนะคะ เรียกว่าก็เป็นเพลงอบอุ่นอบอุ่นให้กำลังใจดีๆเหมือนกันนะคะ กับงานเพลงนี้เลย รักยังอยู่ตรงนี้นะคะ จากพี่คมคำแพงค่ะ
ครับผมนะฮะ เนื่องจากว่าเราเปิดของเพลงของคุณตั๊กแตนไม่ได้ก็เลยเปิดเพลงของผัวคุณตั๊กแตนนะฮะ
อืม สามีคออาสามี
อ๋อสามีของตั๊กแตนนะฮะเพชรสหรัฐนะฮะ
ค่ะ
ผัวเก่าก็เหงาเป็นนะฮะ สามเพลงเดี๋ยวกลับมาครับ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง